ทีนี้มาดูอีกหนึ่งประเด็นซึ่งถือว่าเป็น megatrend กันบ้างนะครับก็คือเรื่องการลงทุนในเรื่องของ ESG นะครับ Environment Social แล้วก็ Green นะครับเราไปดูกันบ้างว่าการลงทุนนะครับในธีมแบบนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกับรองกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการลงทุนตราสารทุนนะครับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดหรือว่า KAsset นะครับคุณธิดาศิริศรีสมิทธิ์คุณเจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะอยากให้ช่วยรีวิวหน่อยนะคะว่าการลงทุนในกองทุน ESG ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะเราเห็น movement อะไรที่น่าสนใจบ้าง ทั้งกองทุนที่เสนอขายก็คือฝั่ง supply นะคะเรื่องของตัว return หรือแม้แต่ฝั่ง
ค่ะ
demand ของผู้ลงทุนที่มีความสนใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะต้องยอมรับว่าในแง่ของตัวการออกกอง ESG ใหม่ๆในปีนี้นะคะถือว่าค่อนข้างน้อยนะคะรบกวนขอสไลด์หน้าแรกหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็อันนี้เป็นภาพรวมนะคะเรื่องของตัวกองทุน ESG ทั้งหมดที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้นะคะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกองทุน ESG related strategies ทั้งหมดนะคะมีเกือบ100กองเลย97กองนะคะอันนี้รวมทั้งกองทุนที่ลงทุนในไทยแล้วก็ลงทุนที่ ในต่างประเทศที่เป็นเรียกว่าเป็น feeder funds นะคะก็ถ้าเทียบกับตัวจำนวนกองทุน100กองเนี่ยปีนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยน่าจะมีออกมาประมาณ2กองนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัว global equities มากกว่านะคะค่ะ
ครับ คุณเจฟครับผมถามนิดนึงส่วนใหญ่เวลาคนลงทุนแบบ ESG จะบอกแบบนี้เหมือนลงทุนปั๊บปล่อยยาวแนวความคิดแบบเนี้ยความเชื่อ pre conception แบบนี้มันถูกหรือเปล่าคอนเซปต์เกี่ยวกับการลงทุน ESG เนี่ยผู้ลงทุนควรจะมีคอนเซปต์แบบไหนครับ
ค่ะ ในแง่ของตัวกองทุน ESG นะคะผู้ลงทุนควรจะมองในแง่ของตัวการที่ผู้จัดการกองทุนเนี่ยพิจารณาปัจจัย E S หรือ G เนี่ยมาร่วมในแง่ของตัวการพิจารณาเลือกหุ้นหรือเลือกสร้างพอร์ตโฟลิโอด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของตัวผลตอบแทนเนี่ยเรามองว่าเราจะเห็นผลในแง่ของตัวระยะยาวมากกว่าระยะสั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องให้เวลาในแง่ของตัวผลตอบแทนนิดนึงนะคะแต่ว่าในแง่ของตัวความเสี่ยงนะคะเราเชื่อว่าถ้าเราดูเอาปัจจัยทั้ง E S แล้วก็ G เนี่ยเข้ามาประกอบการพิจารณาลงทุนเนี่ยก็จะทำให้ความเสี่ยงเนี่ยที่โดยเฉพาะความเสี่ยงที่คาดไม่ถึงเนี่ยอาจจะลดน้อยลงได้นะคะค่ะ
ค่ะทำไมในมิติของกองทุน ESG เนี่ยถึงจะ เหมาะกับผู้ลงทุนคะในฝั่ง demand เองผู้ลงทุนเขาให้น้ำหนักมากน้อยแค่ไหนหรือเขามองว่าจะตอบโจทย์การลงทุนให้กับเขาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะถ้ามองย้อนกลับไปนะคะจริงๆกองทุนประเภท ESG เนี่ยก็เกิดมาน่าจะเกิน 6-7 ปีมาแล้ว หรืออาจจะยาวนานกว่านั้นนะคะ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นกองทุนที่ลงทุนตรงในหุ้นไทยนะคะ แล้วส่วนของ strategy เนี่ยก็จะเป็น strategy ในส่วนของตัว corporate governance จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วที่ผ่านมานะคะใน 5 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่ากองทุนต่างประเทศเนี่ยก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีการออกกอง ESG เนี่ยเพิ่มขึ้นในส่วนของกองทุนต่างประเทศ ปัจจุบันเนี่ย1ใน3เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกองทุนที่ลงทุนตรงในไทยนะคะ และอีก2ใน 3เนี่ยน่าจะเป็นในแง่ของตัวกองทุนที่ลงทุนในต่างประเทศนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคุณเจี๊ยบผมถามงี้ในช่วงนี้เวลาการลงทุนหลายคนบอกว่าปัจจัยผันผวนเยอะมากเลยนะครับบางคนก็บอกว่าอยากจะหาอะไรบางอย่างที่มาบริหารจัดการความผันผวนการลงทุนในกองทุน ESG สามารถมีบทบาทตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไรครับ
ค่ะ เราต้องบอกว่าบริษัทที่คำนึงถึงปัจจัย E S แล้วก็ G ในการพิจารณาดำเนินธุรกิจนะคะ ก็จะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถปรับตัวให้กับ เหตุการณ์ภายนอกที่เข้ามากระทบบริษัทได้นะคะ ทำให้ลดผลกระทบลง แล้วก็ปรับตัวในทางที่ในอนาคตเนี่ยรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น ถึงแม้นะคะอาจจะมีได้รับผลกระทบบ้าง เราคาดว่าในแง่ของตัวการ recover หรือการฟื้นตัวที่กลับมาเนี่ยจะทำได้เร็วแล้วก็ดีกว่าบริษัททั่วไปที่ไม่ได้เอาปัจจัยด้าน ESG มาคำนึงในการดำเนินธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปก็คือว่ามันสามารถลดความผันผวนในการดำเนินธุรกิจลงได้นะคะ
อืม
ค่ะ รวมถึงมันก็จะสะท้อนกลับมาในแง่ของตัว
ค่ะ
ผลตอบแทนในแง่ของตัวหุ้นนะคะ
ค่ะอย่างผลตอบแทนของกองทุนที่เป็น ESG โดยเฉพาะกับผลตอบแทนของกองทุนหุ้นโดยรวมนะคะไม่ว่าจะไทยหรือว่าต่างประเทศเองเนี่ยมันมีนัยยะของความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ อย่างที่เรียนมาตั้งแต่ต้นนะคะ ผลตอบแทนของตัวกองทุนประเภทนี้เราอาจจะ ดูกันในแง่ของตัวระยะยาวนะคะ อาจจะไม่ได้ช่วงเวลาสั้นๆ
อืม
คราวนี้เนี่ยท่านรบกวนขึ้นสไลด์หน้าหนึ่งได้ไหมคะ จะเห็นว่า
อืม
ในแต่ละบลจ.เนี่ยก็จะมีการออกกอง ESG เนี่ยมาค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ strategy เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปพอกลับมาดูในแง่ของตัวผลตอบแทนเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัว strategy ในแต่ละกองทุนที่ mandate ที่ลงทุนด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยกองทุน ESG ที่ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยผลตอบแทนค่อนข้างดีกว่าต่างประเทศค่อนข้างมาก โดยเฉพาะกลุ่มที่
อืม
ฟันต่างประเทศที่ไปลงทุนในหุ้นเทคนะคะ แต่ปีนี้เนี่ยก็คือกลับกัน กองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยก็ผลตอบแทนเนี่ยก็จะน้อยกว่าในต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ลงทุนที่ลงทุนในกองทุนประเทศนี้เนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจในแง่ของตัว strategy แล้วก็ในแง่ของตัวการลงทุนของตัวกองทุนนั้นๆด้วยนะคะค่ะ
อืม
นะครับทีนี้ผมถามส่วนนี้ครับในเรื่องของตัว K Asset เองนะครับเรามีแผนการในการออกนะครับกองทุนด้าน ESG หรือเปล่าเอาปีนี้กับปีหน้าด้วยครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยเรามี4กองทุนนะคะที่เราจัดว่าอยู่ในประเภทของตัวกองทุน ESG นะคะปีนี้เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็มีแผนที่จะออก1หรือ2กองนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในแง่ของตัวภาวะตลาดเป็นอย่างไรด้วยนะคะแต่ก็มีการเตรียมการที่จะออกกันด้วยเหมือนกันเราพยายามออกกองแต่ละกองเนี่ยให้ในแง่ของตัว strategy หรือ mandate เนี่ยอาจจะไม่ได้ทับซ้อนกับตัว product ที่มีอยู่แล้วนะคะค่ะ แต่มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกองหุ้นไทยหรือว่าหุ้นต่างประเทศนะคะคุณธิดาสิริ
คิดว่าจะเป็นกองหุ้นต่างประเทศก่อนค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกรณีตัว CG นะคะตัว G เนี่ยแหละของบ้านเราถูกจับตาอย่างหนักทีเดียวนะคะในกรณีหุ้นพูดชื่อได้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Stark เนี่ยนะคะทำให้หลายคนขาดความเชื่อมั่นด้วยหรือเปล่านะคะเรามองว่าจะกระทบกับตัว ESG ที่เป็นหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มความเข้มข้นในการดูในแง่ของตัวปัจจัยต่างๆโดยเฉพาะกอง ปัจจัยด้าน governance นะคะอย่างที่เรียนไปก่อนหน้าจะเห็นว่ากองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยประเภท ESG เนี่ยส่วนใหญ่จะโฟกัสในแง่ของตัว strategy ที่เป็น governance นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องดูในแง่ของตัวประวัติของตัวทางกรรมการหรือผู้บริหารนะคะหรือว่ามีการ channel check ในแง่ของตัวธุรกิจในให้ครบในหลายๆด้านด้วยนะคะนอกเหนือไปในแง่ของจากการรายงานแต่ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์เรื่อง Stark เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เหนือความคาดหมายค่อนข้างมากนะคะที่มันมีการเตรียมการตั้งแต่ต้นทาง มายาวนานมากอะค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่ะ วันนี้ชัดเจนขอบคุณคุณธิดาสิริมากนะครับที่คุยกับเราครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณธิราสิริศรีสมิทนะคะรองกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการลงทุนตราสารทุนบลจ.กสิกรไทยนะคะสิ่งสำคัญคือ ESG เนี่ยมีเกือบ100กองทุนในบ้านเราแล้วนะคะแต่ว่าปีนี้ออกมาน้อยค่ะแค่2กองทุนเท่านั้นแล้วก็ถ้าไปดูทั้งหมดเนี่ย2ใน3ก็เป็นกองทุนต่างประเทศด้วยดังนั้นถ้าจะดูผลตอบแทนระยะยาวน่าจะเห็นชัดกว่าระยะสั้นนะคะแล้วก็การดำเนินธุรกิจตามหลัก
อืม
ESG ก็ช่วยลดผลกระทบหรือว่าความผันผวนจากการดำเนินธุรกิจแต่ว่าจะไปเลือกกองทุนไหนหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศก็ต้องเข้าใจนโยบายแล้วก็ strategy ด้วยซึ่ง KAsset ก็วางแผน 1-2 กองทุนน่าจะออกเพิ่มเติมสำหรับธีม ESG ต่างประเทศค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ